แล้ว อุ้ย ถูกแล้วครับพี่ถูกแล้วครับพี่ ยังไงนะฮะ ตั้งมือกันหน่อยเลย คนบ้านเฮา ลำวงลำวง โดนใจกันแล้ว คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่มาเร็วมาเร็ว รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักมาสิ คนทางสู้บ้า ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้เข้าไปใส่สนี ตัดสินใจอยู่กระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ด้านล่างหลายปีเป็นจังไงพี่ส่งหมานบ่นอโอ้ย ดีก็เลย มา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่กัน รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้าวตัวไหน คนบ้านเฮา ให้โชคให้มาให้มาให้ดี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อกับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใส่กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกสนราคาน้องมาถึงลาเข้าได้เว้าจาตั้งใจอดสาเอาก่อนเด้อนา ทุกคนชูมือขึ้น ชูมือขึ้นหน่อยเเฮ้ย อันนั้นตัวน้อยเอาเร็ว รับไปแล้ว คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีสมบัติสบายดีก็ให้กันเสมอเจอคนบ้านเฮา คนบ้านเฮา ให้โชคให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแรงอยู่แดนนี้เด้อกันพี่น้อง โอ้หมดเส้นหมดเส้น คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันนี่นักลำตลาดตำบลคนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน โอ้โห โอ้โห มันแท้นอ โอ้ยแล้วคนบ้านไหนเนี่ยฮะ อุ้ยคนตรัง คนตรังแต่มันแท้นอนะโอ้ อุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณดิวนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปกติเขาเรียกพี่ดิวหรือน้องดิวอ่ะ เรียกพี่ดิวเนาะพี่ดิวตามเขามากเลยเนาะ น้องลูกดิว
ลูกดิว
ลูกดิวค่ะให้ดิฉันเรียกคุณดิวว่าลูกนี่ดิฉันก็ต้องพิจารณาตัวเองนะคะเรียกน้องดิวแล้วกันน้องดิวจ๋านะวันนี้งาน 7 ปีสายใยรักแห่งครอบครัวคุณน้องดิวด้วยที่มานะคะตอนนี้เนี่ยในครอบครัวน้องดิวน้องดิวยังได้รับความรักและความห่วงใยจากคนที่บ้านเรื่องอะไรบ้างคะค่ะ
ครับ ครับผม ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพคุณแม่ก็จะห่วงเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่เลยเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยการทำงานของเราด้วยแล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะพักผ่อนไม่เป็นเวลา
ค่ะคุณแม่
แล้วก็อาจจะกลับมาดึกแล้วกว่าจะนอนก็ดึกแล้วบางทีต้องตื่นเช้าอีกบางทีเราพักผ่อนไม่พอเนี่ยมันอาจจะเสียต่อสุขภาพได้คุณแม่ก็จะห่วงเรื่องนี้มาก
ค่ะ คุณแม่จะ เรื่องนี้มาคุณแม่จะมีอะไรแบบว่ามาให้เราไม่ว่าอย่างเช่นอาหารหรือว่าของกินอะไรพวกนี้ค่ะ
มีครับมีครับผมก็นอกจากคุณแม่แล้วก็จะมีคุณแม่เหล่านี้นะครับผมจะคอยซื้อของบำรุงสุขภาพมาให้
ลูกเบล เขาบอกว่าเขาไม่ใช่แม่ น้อง
คุณน้องคุณเพื่อน คุณทุกๆอย่างของผมเลย
นี่ทำไมถึงทุกคนถึงรักคุณดิวขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะอะไรคะ น่ารักน่ารักในเรื่องของอะไรต้อง
ฉัน บอกว่าฉันรักเหรอ ฉันรักเหรอ
ดิ ในเรื่องของนิสัยแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวถามแฟนคลับดีกว่าถามแม่แม่จ๋าแม่จ๋าลูกดิวของแม่เนี่ย
นี่จะบอกว่า
นิสัยยังไง
พี่แหม่มเพิ่งมาจากอเมริกาเลยนะครับ
มาจากอเมริกา
ใช่
มาโดยเฉพาะนะคะแม่แหม่มจ๋าแม่แหม่มทำไมถึงชอบคุณดิวเพราะว่าอะไร
เป็นคนเป็นเด็กดีน่ารักแล้วก็อบอุ่น
เนี่ย
เป็นที่รักของแฟนคลับทุกคน
จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาเห็นเวลานานโดยที่ไม่สัมผัสตัวจริง
อยากจะสัมผัสตัวจริงไหม อยากไหม อยากสัมผัสแต่เรายังไม่สัมผัส อย่า ให้พี่กอดเหรอคะไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งไม่ดี้มั้งการกอด
อ่า โอ ย อ่า
คุณดิวค่ะวันนี้นะคะพี่นนนี่เองนะคะมีเป็นเดี๋ยวให้พี่ดิวถือมาหนึ่งอัน
ครับผม ครับผม
ถือหนึ่งอันนะคะอันนี้เป็นงานฝีมือของน้องๆโรงเรียนทีมังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์นะคะในพระราชูปถัมภ์นะคะ
อืม อ๋อ นี่เป็นงานเป็นน้ำมัน
เป็นงานฝีมือที่น้ำมันแล้วก็เขาเคลือบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าให้เขามาจำหน่ายในราคาเพียงแค่20
อืม
บาทเป็นการกุศลเพราะว่ารายได้จะเป็นทุนการศึกษากับน้องๆด้วย
อ๋อ
อันนี้20 บาทนะคะแต่มีแค่10 อันอยากจะให้พี่ดิวเนี่ยช่วยแบบว่าให้เพื่อนๆพวกเราหรือแฟนคลับหรือใครก็ได้เนี่ยมาช่วยอุดหนุนกันนิดนึงด้วย
อืม อ่ะ เอาอย่างนี้ใครอยากได้20คนยกมือเลยครับ
โอ้
ทำบุญด้วยกันอะไร20
โห
บาทเท่านั้นเอง
50 คนค่ะกรุณาลดลง10 คนนะคะเรามีแบบว่านิดเดียว
ครับ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบแล้ว
เกินอ่ะ พี่ดิว ตรงนู้นเยอะเลย 20 คนเกินอ่ะ
เกินเหรอ
เกินค่ะพี่คะหยิบมาอีก20 อันค่ะด่วนเลยใส่ตะกร้ามา
ได้เพิ่มเลยค่ะ
อันนี้เป็นการกุศลเอาเป็นการกุศลนะคะ
การกุศลการกุศลผมช่วยด้วย2
ของ
อัน
อุ๊ยตายแล้วดีจังเลยอ่ะ
ผม ด้วย แต่ อะไรนะ
นะ ไม่มีการบอกว่าไม่ได้ออกให้ก่อนเหรอ
ได้ เดี๋ยวก่อนนะเรามาเคลียร์กันเงินทำบุญนะจ๊ะ
รอบกันนิดนึง
ทำบุญนะจ๊ะ
น้องก็น่ารักจริงๆเลยนะคะคุณดิวคะแล้วตอนนี้ผลงานของคุณดิวมีอะไรบ้าง
ครับผมก็มีเพลงที่ร้องไปเพลงที่2ชื่อเพลงว่าบรรยากาศจนเพลี่ยงพล้ำครับผม
โอ้โห ชื่อเพลงก็แบบ
ไม่ ชื่อเพลงจะอยู่จิ้วเล็กน้อยแต่ว่าความหมายจริงๆคือหมายถึงว่าเพลี่ยงพล้ำในการบอกรักเท่านั้นเอง
นะคะ ค่ะ อ๋อนะคะ
แล้วก็เพลงนี้ต้องการจะบอกว่าถ้าเกิดจะบอกรักใครออกไปมีสติคิดดีๆซะก่อนอย่าบอกรักพร่ำเพรื่อ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าการที่เราจะบอกรักใครนั้นเราก็ต้องดูเขาก่อน
ใช่ ใช่ต้องแน่ใจว่าเรารักเขาจริงๆซะก่อน
แล้วคุณดิวรักแฟนคลับคุณดิวหรือยัง
ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มี
รักทุกคนรักเท่ากันนะคะถ้าคุณดิวมีอวัยวะทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยคุณดิวจะให้อะไรน้องๆพี่ๆแม่ๆ
ใช่ฮะ เขาคงไม่อยากได้อวัยวะอะไรจากตัวผมหรอกครับผมเชื่อ
หมายถึงว่าถ้าแบ่งกันได้อะไรแบบนี้นะคะแหม
อ๋อ ถ้าแบ่งกันได้เหรอ
ขออนุญาตทำไมถึงขนาดรวบรวมเงินกันเลยล่ะคะดิฉันว่าจะให้ซื้อทีละท่านทีละท่านเดี๋ยวคุณดิวมาเก็บตังค์แล้วกันฉันถือให้
อ๋อได้
ได้นะคะเอาคนไหนก่อนคนไหนก่ โอ้โห
รวบรวมกันมาเลยทีเดียวนะคะ
เขาเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากเลย
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำบุญคนละร้อยมาคนละร้อย
ที่เอา20พอเอา20พออ่ะให้คุณดิวเป็นคนมอบให้ให้คุณมอบให้คุณดิวเก็บตังค์ด้วยคุณดิวเก็บตังค์ด้วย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 ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก ได้
เป็นกุศลจริงๆน่ารักมากๆเลยนะคะคุณดิวนะคะมีขนมด้วยโอ้ยขนมขนมขนม
ได้ทำบุญด้วย โอ้
นะคะคนไหนอีกคนไหนอีกน่ารักอันนี้เป็นงานการกุศลของน้องๆนะคะ น้องๆนะคะ
มี แม่แม่มองตาเยิ้มด้วยนะคะ
ค่ะคุณดิวขาดูพี่เขาเดินมาขา
ครับ
ขอด้วย
เอาด้วย
ขอด้วยค่ะ
ทอนเดี๋ยวทอนคุณดิวทอนให้หมด
ได้บุญได้กุศล
200 200
ทำไมพี่ซื้อเยอะจังคะเขาให้แค่คนละชิ้น เอาชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวแต่ให้มา200อ่ะ
เอาชิ้นเดียว นี่คือ20จะตัดศูนย์ออก
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะนะคะเอา
ขอบคุณครับ
ทอนนะคะทอนไม่ได้
ค่ะ
ไอ้ตัวเล็ก
อุ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะตัวเล็กนะคะตัวเล็กนะคะตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเล็ก หนู เคลือบแล้วนะอย่าไปยุบลงแล้วปั้นใหม่นะ
ค่ะอันนี้ลุงปั้นใหม่ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อยากได้อันนี้ 3 นาย
เนี่ย มีสามนาย
นะคะถือว่าเป็นการกุศลค่ะให้กับน้องๆโรงเรียนทีปังกรนะคะทีมกร
ได้บุญได้กุศลนะคะ
วิทยาพัฒน์นะคะวัดโบสถ์ในพระ ราชูปถัมภ์ด้วยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องดูว่าคุณดิวแอบเก็บตังค์เราไปด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
ใจบุญน่ะน่ารักเห็นไหม
มีค่ะมีค่ะด้านนี้เลยค่ะ
นะคะ
เอาเลยได้
โอ้ยมี รับด้วยนะคะทางด้านนู้นดิฉันว่าเพราะว่ามีหลายๆท่านให้ความสนใจเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวถ้าจะไปร่วมทำบุญอีกทางด้านนู้นทางโรงเรียนนะคะก็มีอีกเพียบมีเพียบนะคะขอบพระคุณมากเลยแฟนคลับน่ารักเป็นน้ำมันเขาปั้นเรียบร้อยแล้วเขาก็เคลือบเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ มันแข็งแล้วค่ะมันแข็งแล้วนะคะมันแข็งแล้วนะคะน่ารักเด็กยังไงฝีมือเด็กป.ประถมวัยเองนะคะปฐมวัย จะบอกอยู่ว่าแต่พี่เลยที่ปั้นแบบนี้ไม่เป็นเลย <laughs> นะคะน่ารักนะคะน่ารักจริงๆสมมติว่าถ้าคุณมีดินน้ำมันเนี่ยคุณจะปั้นให้น้องดิวเนี่ยนะคะเป็นตัวอะไร
เรียกเลย
เป็นหัวใจ
เป็นหัวใจ
แน่นอนเป็นเห็บ คุณดิวบอกเป็นเห็บได้ไหมเป็นเห็บ ถ้าเป็นเห็บจะนึกถึงลิงเป็นเห็บลิงมันก็จะกัดกินเนาะถ้าน้องดิวเป็นเห็บก็กัดกินเหมือนกันนะ น่ารักจริงๆนะคะน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆค่ะนะคะน้องดิวนะคะ แฟนคลับนะคะ อย่าไปเสียมันเป็นงานของน้องค่ะคุณแม่เป็นงานฝีมือของน้องนะคะแหม นะคะน่ารักมากเลยแฟนคลับคุณดิวนะคะ
ได้ทองด้วย
เหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะหมดแล้วก็หมดเลยนะ
มีข้างหลังด้วยนะคะได้ทอง
มาลูกขึ้นมาขึ้นมา นะคะ นะคะนะคะ 1 สองสามแชะแชะแชะ แชะแชะแชะ แชะ กล้อง memory เต็มแบตหมดแบตไม่มี อ๋อเอาวิดีโอ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นจะแชะสักทีนะคะ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ